ว่าเราควรจะกินอาหารอย่างไรให้ครบ5หมู่ เราควรจะกินอาหารอย่างไรให้ครบ5หมู่ในหนึ่งจานเนี่ยเราอาจจะแบ่งฝั่งหนึ่งเป็นผัก
อาชีพฮาลาลนะครับส่งเสริม อาชีพให้กับนักเรียนเป็นบรรยากาศของโรงเรียนนะครับวันนี้ผมมียำไก่แซ่บ10 บาทนะครับยำกระโปะ2ชิ้นโดนัทนะครับ2อัน5 บาทน้ำอะไรน้ำสับปะรดนี่คือน้ำสับปะรด นะครับน้ำสับปะรดแล้วก็กระโปะ3ชิ้น5 บาทนะครับ นักเรียนช่วยกันครับทำวิธีการมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอันแรกคืออะไรครับใส่อะไรบ้างครับ นี่ใส่แล้วก็นี่ แป้งใส่แป้งนะครับที่ทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ลงไปเลยนะครับตอนนี้ นี่เป็นโดนัทนะครับพอเสร็จมานะครับก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับโดนัทเลยนะครับ นี่ครับพร้อมขายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็จะปิดนะครับปิดแล้วก็สุกครับน้องๆกำลังขายอยู่นะครับตอนนี้ นี่ขายอะไรครับขายอะไรครับ ขายอะไรอยู่ครับ อันนี้ยำนะครับยำกระโปะนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ทอนตังให้น้องเลย อันนี้10 บาทนะครับราคา10 บาทยำ ไก่แซ่บเรียบร้อยนะครับ อันนี้กำลังทำนะครับไก่แซ่บนะครับไก่แซ่บใช่ไหม ยำไก่แซ่บนะครับนี่เป็นไก่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ โอเคครับนี่คือกระโปะนะครับกระโปะทำจากข้าวเกรียบนะครับแบบนี้นะครับ เนี่ยกระโปะเรามาทอดนะครับ นี่เป็นวัตถุดิบนะครับในการทำ ว่านี่คืออะไรวะ นี่คืออะไรครับ น้ำมะขามนะครับแล้วก็ใส่มะนาวนะครับ โอเคครับใส่พริกไหมครับไม่ใส่ นี่ใส่กะหล่ำปลีนะครับ กะหล่ำปลีนิดหน่อย แล้วก็ใส่แครอทนะครับ โอเคตอนนี้นายูวากำลังขายอยู่นะครับ กี่บาทครับขายครับ5 บาท10 บาทก็มีนะครับ ดูร้านต่อไปนะครับมีเมนูอะไรบ้างดูเมนูขนมปิ้ง5 บาทนะครับ รสสตรอเบอรี่นะครับแล้วก็แซนด์วิช5 บาทนะครับน้ำโกโก้5 บาทนะครับไม่มีใครขายนะครับแล้วก็ชาเขียว5 บาทเหมือนกันชามะนาวซูชินะครับ โอ้โหนี่เป็นคนทอนนะครับแคชเชียร์นะครับนี่กำลังทำน้ำปั่นอยู่นะครับน้ำชาเขียวนะครับ เนี่ยครับน้ำชาเขียว นี่เป็นอะไรครับ นี่ยำกระโปะครับยำกระโปะ นี่ขายอะไรบ้างครับขายอะไรบ้างครับน้อง น้ำปั่นครับและยืนทำอะไรครับตอนนี้ นี่เป็นน้ำปั่นกี่บาทครับเนี่ยแม่ค้า5 บาท5 บาท ขายถูกๆนะครับดูครับมุกเยอะมากเลยนะครับตอนนี้ โอ้ นี่เป็นแคชเชียร์นะครับแคชเชียร์จ่ายตังค์นะครับตรงนี้ นี่ส่วน คนขายนะครับ นี่คือแซนด์วิชกี่บาทครับแซนด์วิช5 บาทครับ มีแซนด์วิชอะไรบ้าง แซนด์วิชไส้กรอบแล้วก็มีปูอัดนะครับ ย่อ เฮ้ ลิมโกะลิมโกะ ใส่มายองเนสหรือว่ามะเขือเทศครับดองคิดมาก ใส่สองเลยนะครับ นี่ใส่แบบนี้เลยง่ายๆครับ5 บาท5 บาทเรียบร้อยนะครับได้ตังค์แล้ว นี่เป็นขนมปังปิ้งนะครับเดะไม่ได้ลิมโกะ ที่ก็โกะ3 บาทนะครับขนมปังปิ้งนะครับ นี่เป็นบรรยากาศนะครับของน้องๆกำลังขายนะครับอาหาร ฮาลาลนะครับ นี่วิธีการทำขนมปิ้งแบบนี้นะครับ กินอร่อยมากเลยนะครับ อร่อยไหมครับอันนี้คืออะไรครับน้ำปั่นนะครับนี่คือน้ำปั่น นี่น้ำปั่นนะครับ สวัสดีครับทุกคน กำลังกินอะไรอยู่นะครับ
กินไก่ครับ
กินไก่ไก่อะไรครับ
ยำไก่แซ่บครับไก่แซ่บครับ
ยำไก่แซ่บนะครับ
อร่อยมากครับ
นะครับกำลังซื้อขายอยู่นะครับตอนนี้ เด็กค่อยทยอยมานะครับเวลา 12 นาฬิกาตอนนี้นะครับเด็กกำลังทยอยมานะครับซื้อ นี่เป็นยำไก่แซ่บนะครับเป็นขายดีนะครับ โอเคครับวันนี้ครับเจด้านะครับสวัสดีครับเจด้านะครับ เจด้าซื้ออะไรครับน้องๆซื้ออะไรครับ ซื้อน้ำอะไรครับ
อลิซาบอกซื้อตาลิกา
ซื้ออะไรนะ
อลิซาบอกซื้อตาลิกา
ซื้อตาลิกา คืออะไรครับ นี่ ปั่นนะครับน้ำปั่น นี่ปั่นเป็นจังหวะด้วยนะครับ มีอารมณ์ด้วยนะครับ เหมาทั้งร้านเลยนะครับวันนี้ ฮะเจด้า ฮะ เห็นว่าจะเหมาทั้งร้านแจกเด็กป.1 ใช่ไหม โอเคครับเดี๋ยวพวกป.1 ก็ เจด้าเหมาหมดเลยนะครับฮะ ไม่ได้หมดที่
แค่6 บาท
โอ้ ก็ไม่ใช่ย่อยนะครับนี่ครับกำลังทำปิ้งอยู่นะครับ นี่คือขนมปังปิ้งนะครับนี่คืออะไรครับนี่คืออะไรครับเนี่ยแยม แยมนะครับแยมสีดำนะครับ แยมช็อกโกแลตกับแยมสตรอเบอรี่นะครับอันนี้ของโกโก้โกโก้หรือว่า เอาหนึ่งอันหรือว่าสองอันครับ ไมโลครับมันเป็นไมโลนะครับ น้องๆกำลังขายเองอยู่นะครับตอนนี้คึกคักนะครับตลาดของเรานะครับเปิดปีละครั้งนะครับ 10 บาทนะครับ อร่อยครับ5 บาทเองใช่ไหม ถูกมากใช่ไหม
เราหนักมากเลย
ถ้าอยู่กรุงเทพสามารถกินได้ไหมแบบนี้
ได้
5 บาทอ่ะ
ได้
กินได้เหรอ
ที่โรงเรียน
โอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับนี่คืออะไรครับ นี่คือเกี๊ยวนะครับ1 2 3บิสมิลลาห์ กรอบมากเลยนะครับตอนนี้ อร่อยมากเลยนะครับเนี่ยจ้างลองชิมยัง นี่ น้ำอะไรจ้าง เราจะมาชิมนี่ต่อนะครับนี่คือขนมปังนะครับ ชิมแบบนี้ นุ่มมากเลยครับตอนนี้ มันกรุบๆในคอครับ
ร้านไหนคะ ซื้อร้านไหนคะ
ร้านที่สองครับ
ร้านนัสมีค่ะ
มิมี่ได้ตังกี่บาทครับ
กลุ่ม3ได้ตังคนละ180
180ค่ะนันดากลุ่ม2ได้เท่าไหร่ครับ
คนละ173
173 บาทนะครับ173อ๋อเดี๋ยวนะกลุ่มหนึ่งใครกลุ่มหนึ่ง
โอเคแล้ว
ได้ เงินกี่บาทคนละ
พันพอดีครับพอดี
1,000 แล้วก็แบ่ง
แบ่ง163 67
167 บาท
ใช่ค่ะ
โอเค